วันนี้ผมจะแต่งหน้าเป็นสนิมนะครับ สวัสดีครับ ผมยอร์ชกลูต้าสตอรี่ครับและนี่ก็คือรายการมหึหมาก็ไม่ได้เจอกันมานานนะครับ เพราะว่าแอบไปพักผ่อนมา <laughs> ด้วยการทำต้นไม้นะครับ นิมเอ้ย ถ้านิมโผล่กล้องโผล่ขึ้นมากล้องเร็วนิม โผล่ขึ้นมาหน่อยคือหลายคนนะครับพูดเหมือนกันว่าผมเนี่ยหน้าเหมือนสนิมเหมือนตรงไหนวะเนี่ยลองเทียบนิมถอดแว่นดีกว่าจะได้
เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง
ก็นั่นแหละครับมันก็เลยทำให้เรานึกคอนเทนต์หนึ่งออกนั่นก็คือวันนี้ผมจะแต่งหน้าเป็นสนิมนะครับผมเรียกช่างแต่งหน้านะครับที่เทพที่สุดในปัตตภีนะครับเดี๋ยวเราจะให้เขาแต่งหน้าผมเนี่ยให้เป็นสนิมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสนิมจะจำผมได้เปล่าแต่ระหว่างแต่งหน้าผมต้องไปแอบแต่งนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาเห็นนะครับแล้วเราก็จะมาดู reaction หมาที่บ้านเรานะครับว่าหมาเมื่อเห็นผมแต่งหน้าเป็นสนิมเขาจะเป็นยังไงหรือว่าแมวเนี่ยแมวนี่มันชอบมี react นะก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะนิ่งหรือว่าจะมี react มีปฏิกิริยาอะไรที่ตลกๆนะครับผม อยู่นี่แหละเดี๋ยวพ่อไปแต่งหน้ากันนะคะ ทำเป็นอ้อน
สวัสดีครับ
นี่น้องไม้นะครับ น้องไม้เป็นรุ่นน้องที่คณะใช่ไหมเป็นน้องคณะรุ่นน้องส้มนะเล่าให้คนดูคร่าวๆก่อนได้ไหมว่าแบบผลงานที่ผ่านมาทำอะไรบ้างเอาแบบปังๆที่คนจำได้เลย
ใช่แล้วเป็นน้อง ปังปังก็คือเราอยู่ในทีมชุดประจำชาติประกาศของเราปีนี้ของชุดของน้องอแมนดาชุดประกาศของเราปีนี้
เฮ้ยชุดอแมนด้าที่เป็นปลากัดแบบให่ญ่ๆมีชุด
ใช่ ใช ใช่แล้วก็ ทีมชื่อทีมว่าทีมอาร์ตอัครรัตน์
เดี๋ยวนะทำอะไรไปทำอะไรในนั้น
ก็ช่วยกันทำชุดก็อีกชุดหนึ่งที่ทีมเราทำก็เป็นชุดตลาดน้ำอัมพวามิสแกรนด์ไทยแลนด์ก็เป็นอีกหนึ่งชุดก็แล้วอีกอันหนึงก็คือเป็นพวก makeup artist ใช่ค่ะ
เป็น makeup artist นะครับวันนี้จะมาแต่งหน้าหมา <laughs> ทำไมเราต้องใช้คนที่
<laughs>
skill ขนาดนี้มาแต่งอะไรที่ปัญญาอ่อนแบบ คอนเทนต์ของผมแบบนี้นะเราต้องแต่งแอบด้วยนะเว้ยเพราะว่าเดี๋ยวหมามันเห็นเดี๋ยวเราไปแต่งข้างในออฟฟิศกัน
ใช่ ได้ได้ได้
มา
เริ่ม
ก่อนอื่นรูปที่ผมเลือกก็คือรูปนี้นะครับเพราะว่ามีลิ้นด้วยเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีลิ้นมันจะแบบ
อ่า
detail มันจะน้อยไปนิดนึงก็เลยเราเลือกรูปที่มีลิ้นแล้วกันการแต่งหน้าครั้งแรกของสุรยอดโอ้ยติดกิฟด้วยอ่ะ
เออไม่ให้ผมมันลงมาข้างหน้าไงพี่ยอด
อ๋อ
ตรงคิ้วนี่สำคัญมาก
คิวพี่แม่งเยอะด้วยนะประเด็นอ่ะโอ้กาวเลยเหรอ เฮ้ยนี่มันกาวกระดาษเลยนะ
นั่นมันคือเทคนิคพี่
โอ้โหชิบหายแล้ว
เดี๋ยวรับตาดารับตาไว้
รอกาวเลยวะ
ใช่มันจะต้องกบให้เนียนนะแต่งหน้าเอฟเฟกต์อะ
โอ้โหแล้วตอนที่พี่ล้างออกนี่ยังไงวะเนี่ย
ก็ตุยเย่ไปเลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็คือจะเป็นพ่อสนิมของจริงนะคะขั้นตอนการแต่งหน้าเอฟเฟกต์คือต้องกบคิ้วกบอะไรให้เนียน
โกนคิ้วง่ายกว่า
คุณผู้ชมโหวตมาค่ะว่าโกนคิ้วดีไหมคะ
<laughs>
เดี๋ยวต่อไปพี่อยากจะโกนคิ้วให้ดูนะคะ
อันนี้ขณะที่เราถ่ายอยู่นะครับก็มีผู้รู้ผู้เห็นหนึ่งคน นอนเฝ้าอยู่นะครับ
พี่ยอดแลบลิ้นดิ หรือพี่ยอดจะใช้ลิ้นตัวเองนิ่มลิ้นไม่ค่อยยาวก็จะมีความแบบแลบลิ้นตัวเอง
เหมือนเหรอ
เมื่อลองดูดิลองดู
ฮะ
พี่ยอดต้องแลบลิ้นดิ และหนึ่งสอง
เหมือนตรงไหนวะ
เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง
แค่หน้าแบบออกจากกึ่งมึนๆแต่แบบอะไรอย่างเงี้ยดวงตาอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่
ดวงตามันได้อยู่แล้วไงเหมือนสนิมอยู่แล้ว
ใช่
จมูกก็คล้ายๆเหลือแค่ทำสีดำอันนี้อะไรนี่เริ่มทำอะไร
โอเคค่ะ อันนี้จะเริ่มกบคิ้วละเราจะ
โบยเอาไหมโบยอยากเติมคิ้วสักหน่อยไหมครับ
มาค่ะเราจะเริ่มบวชค่ะพี่ยารับตา
อ๋อนี่เรียกบวช
บวชของจริงค่ะ พี่ยามองบนมองบน มองบน
เพลินนี้นะทุกคนเหมือนกำลังแบบถูกนวดหน้า
นวดหน้าใช่
นอนซะเด้อลา หลับตาแม่สิกล่อม
จะหลับว่ะทุกคน
มันเพลินมันเพลิน
เพลินมากมายบอกว่าเอาแค่คร่าวๆเนาะใช่ไหมหมายถึงว่า
ใช่เฮ้ย
จริงๆมายทำได้เนียนกว่านี้แต่ว่าผมบีบไปว่าเอาคร่าวๆสิ่งที่ผมอยากเห็นที่สุดคือตอนที่ถมปากดำนะครับ
สนิมเขาจะมีความแบบตาแขกนะคะใช่เขาเป็นแบบ
เฮ้ยสนิมลูกสาวเราตาแขก
ใช่เพราะว่าใต้ตาเขาจะดำ
อ๋อตาจะดำๆหน่อยฮะ
สรุปพี่ส้มลงมาเห็นพี่ส้มแบบวีด
พี่ส้มด่าไม่ด่าพี่นะด่าไม้ด้วย
ดาไม ทำอะไรกันเนี่ย มาต่อ คราวนี้พี่ยอดมองบนนะมองบนนะ นิ่มเขาจะมี character แบบใต้ตาเขาจะชัดๆหน่อยมองบนพี่ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ผู้ชายไม่ค่อยชอบนะคะ
มา ขำว่า พี่เอาบ้องให้พี่นี่คือใช่เลยนะ
เด็กชายคนนั้นดูหงอยเหงา ในมือของเขามีทินเนอร์
มา
แต่นะ
ทุกคนจมูกแล้วนะครับ
จมูกกันนะคะ จมูกหนิ่มนะคะก็จะมีความแบบจมูกโต
ใจ
พี่อยากลองแลบลิ้นดิแลบลิ้นดูจากกล้า
เฮ้ยหรือว่าพี่ว่ามีลิ้นวะ
ได้นะได้ ขาถูที่องขา
เหลือลิ้นเหลือลิ้น แล้วแม่งใส่เสื้อลายทางเหมือนโจรเลย <laughs> อันนี้เริ่มเติมความ ย่นของคิ้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่เฮ้ยอะไรวะ
เราทำเส้นขนนะ
เฮ้ยทำขนด้วย
มีความแบบอันนี้นิดนึง detail ความหมานะคะ เริ่มจากเส้นคิ้วก่อน ตัดสั้นอีกทีหนึ่ง
หนวดเริ่มมาแล้วนี่ก็ไปตัดมาจากขนของหมามาคนที่ตกใจที่สุดคือส้ม พอมีหนวดแล้วรู้สึกห่วงหนวดไม่อยากให้โดนตัด ให้พี่กบคิ้วอีกได้ไหม
โอเค ได้พี่ยอมจะให้มันตรงนี้ใช่ไหมให้หายใช่ปะ
ใช่ของพี่ขอ3 จุด
ตรงไหนมาพี่ยอมมาเลย
มีกบคิ้วแล้วก็เหมือนขอบตาตรงเนี้ยกบขอบตาตรงนี้หนึ่ง ถ้าใครนอนไม่หลับก็ให้เรียกช่างแต่งหน้านะครับ
พี่อยากได้ตรงไหนอีกบอกได้เลยนะ
ตรงนี้ลบอีกได้ไหม
ได้ให้มันต่ำลงกว่านั้นใช่ปะ
เหมือนตรงนี้มันขาวเห็นไหมหนังตา
ลงอีกเนาะเอาลงอีกนิดนึง
และตอนนี้เราก็แต่งหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เข้าไปดูดิ เข้าไปหยอกฟ้าอะไรเพิ่ม
เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้หมาหลับกันอยู่ <laughs> เดี๋ยวผม สนิม2นะครับจะไปหาสนิม1ดูว่า <laughs> รู้สึกยังไงคิดว่าเป็นตัวเองหรือเปล่านะครับผมคุณไปตั้งกล้องรอนู้นเลยเดี๋ยวพี่เดินเข้าไป
สองพี่น้องเดินไป
น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ ฟ้าคงไกลไป พี่ชายที่แสนดี
หนวดกูหนวด ดีใจอะไรเนี่ย มันงับหนวดไปแล้วปะหนวดไปแล้วฮะ ไหนเซลฟี่ก่อนดิ ไม่เอาไม่เซลฟี่ นี่สนิมนี่ไม่ใช่พ่อนี่สนิม พ่อเองพ่อเอง จำพ่อไม่ได้เหรอ จำพ่อไม่ได้เหรอ เราเห็น reaction หมาหมดแล้วใช่ไหมลองไปดูแมวกันเนี่ย นกยง มันไม่ตกใจ เอา ไม่กลัวมั้งเหรอเลียโบะ เมียว ไม่ตกใจกันว่ะ ก็แมวไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการแต่งหน้าเป็นสนิมนะครับผม reaction ของเขาที่เห็นก็คือจะมีความเขินนิดนึง ไม่รู้เขินอะไรนะ แต่ว่าเขินหนักมากแล้วก็พยายามมาเลียหน้าให้แบบเหมือนแบบจะเอาหน้าผมออกไปอะเลียหน้าเลียหนวดจะดึงหนวดออกอะไรอย่างเงี้ยเขินหนักมากไม่เคยเห็นหน้าตัวเองเหรอ แต่เสียดายนะครับวันนี้อากาศเย็นไปหน่อยทำให้สนิมลิ้นไม่ห้อย คือเราแต่งมากะว่าแบบถ่ายตอนสนิมลิ้นห้อยเหมือนกันไงสำหรับวันนี้รายการมหึหมาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ทุกวันอาทิตย์1 ทุ่มไม่ค่อยตรง ถ้ามีคอนเทนต์อะไรอยากให้เราไปทำก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เขาหลังไม่คิดละคอนเทนต์แบบนี้ ลืมนึกถึงตอนล้าง ออกวะ
เอาน้อยอะพี่มันยังมีอยู่ครับ
พอละไม่ล้างแม่งละ